ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ My ดี เดย์ ดวงอีกแล้วเนาะวันนี้ก็ห่างหายกันไปนานๆนะคะ เดือนละหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วกับหัวข้อของเรานะคะว่าความรักความสัมพันธ์กับเรานะคะ แล้วก็คนคุยคนนี้นะคะ จะเป็นไปในทิศทางไหน นะคะ โดยทางนี้ค่ะก็จะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสี่กองเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็มีสีที่ทุกๆคนชอบนะคะ ให้รู้สึกว่าไพ่ใบไหนที่รู้สึกดึงดูดกับตัวเองนะคะ ก็ให้เลือกไพ่ใบนั้นมาได้เลยเนาะนะคะ ก็กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม และกองที่สี่นะคะ ก็สามารถเลือกตามความชอบได้นะคะ ถ้าตรงนะคะก็ฟังต่อเนาะ แต่ว่าถ้ารู้สึกว่า เอ๊ะ ความสัมพันธ์นี้มันไม่ใช่ก็ลองฟังกองอื่นดูก่อนนะคะ แต่ว่าสำหรับไมค์เนี่ยนะ ไมค์จะรู้สึกว่าแบบ เออ ถ้ามันมีสองกองจริง ไมค์ก็จะฟังทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็ดูทิศทางของความสัมพันธ์ว่ามันกำลังไปทิศทางไหน กองนั้นอาจจะเป็นของเราก็ได้ นะคะ อ่ะ เริ่มจากกองที่หนึ่งนะคะ กองที่หนึ่ง ไพ่ใบแรกนะคะ จะเป็นไพ่ที่แสดงถึงความสัมพันธ์ของตัวเราที่มีต่อเขานะคะ อ่ะ เป็นไพ่ Nine of Cups กลับหัวเนาะ อ่ะ ไพ่นี้ก็คือเหมือนแบบว่าความสัมพันธ์เนี้ยแต่ก่อนนะคะ เราเนี่ยเป็นคนที่ อ่า มุทะลุที่จะจีบเขาละ แต่ว่าตอนเนี้ยเรารู้สึกเหนื่อยแล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออ ความสัมพันธ์เนี้ยเรา เราจีบเขามาพอแล้ว ปล่อยให้เขาได้ทำบ้างดีกว่า ปล่อยให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปตามที่ เอ่อ ที่ ที่แบบมันเกิดขึ้นละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราเหมือนเริ่มมีอาการท้อแท้ แล้วก็เริ่มไม่สู้กับความสัมพันธ์นี้แล้วเนาะ อ่ะ เราไปดูไพ่ทางฝั่งเขานะคะว่าตัวเขาเนี่ยคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ อ่า อ่า ตัวไพ่ของเขานะคะ เป็นไพ่ Page of Coins กลับหัวเนาะ ตัวเขาเนี่ยก็คือจะว่ายังไงดี ไม่ใช่ว่าเขาไม่เลือกนะคะ แต่ว่าเขาได้พลาดสิ่งที่ดีที่สุดก็คือตัวคุณเนี่ยไปนะคะ เขาเหมือนแบบว่าเป็นคนที่ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยได้รับโอกาสบ่อย แต่ว่าคุณเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ในการเริ่มความสัมพันธ์กับเขานะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยได้ทำพลาดหลุดทำคุณพลาดนะคะ เออแบบหลุดพลาดพลั้งออกไปเนาะในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็เลยคุณก็เลยรู้สึกท้อแล้วนะคะ ตัวเขาก็เหมือนแบบว่าได้ปล่อยสิ่งที่มีค่าหลุดออกจากมือไปเรียบร้อยนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะเราสวยแบบเชิดๆอยู่แล้วนะคะ ไม่เสียดายหาใหม่ใช่ไหมนะคะ ก็ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ไม่ได้มองว่าถึงขนาดแบบเป็นคู่แฟนเนาะ แต่ว่ากำลังคุยๆกันจีบๆกันอะไรเงี้ยค่ะ เผื่อใครเข้าใจผิดเนาะ อ่ะ ใบสุดท้ายนะคะ ใบสุดท้ายเป็นเส้นของความสัมพันธ์นะคะ ว่าแบบความสัมพันธ์นี้จะไปต่อหรือว่าไม่ไปต่อเนี่ยขึ้นอยู่กับใบสุดท้ายด้วยนะคะว่า ตัวไพ่เนี่ยสรุปความสัมพันธ์นี้ออกมาในเรื่องของ Four of Coins นะคะ เป็นไพ่เหรียญ มันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับความตระหนี่ถี่เหนียวนะคะ พอในเรื่องของความ กลับหัวเนี่ยความหมายก็จะแบบค่อนข้างเปลี่ยนนะคะ หรือไม่ก็หนักเข้มข้นขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าสำหรับเราเนี่ยเรารู้สึกว่าไพ่สี่เหรียญน่ะเป็นเหมือนแบบว่าต่างคนนะคะต่างมีโลกส่วนตัวเป็นของตัวเองเนาะเหมือนไม่ยอมมอบโลกให้กับอีกคนนึงค่ะเหมือน เหมือนสร้างโลกไว้สองใบแล้วก็แบบโลกนี้เป็นของฉันอีกโลกนึงก็เป็นโลกของเธอฉันจะไม่ก้าวไปล่วงเกินไปแบบก้าวก่ายในโลกของเธอเลยคือ ทั้งสองคนเนี้ยคู่นี้นะคะแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะมีความเป็นส่วนตัวสูงมากไม่ค่อยรับรู้เรื่องราวของอีกฝ่ายเท่าไหร่คือแบบเธอทำอะไรก็ทำเราไม่ได้สนใจนะคะไม่ใช่ว่าไม่สนใจกันนะหมายถึงว่าทุกคนมีหน้าที่เป็นของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็เหมือนแบบว่าไอ้ความเหินห่างตรงเนี้ยความที่มันแบบว่าเออเราเข้าใจว่าเขาทำอะไรแล้วก็เลยไม่เข้าไปยุ่งเนี่ยมันเป็นเหมือนว่าพอมันไม่มีแกนเชื่อมกันมันก็เลยดูห่างกันไปโดยปริยายนะคะดังนั้นความสัมพันธ์ของคู่เนี้ยก็เลยแบบว่าเหมือน มันห่างๆกันแล้วกันเนาะจากไพ่สองใบที่แบบว่าครั้งแรกเนี่ยเราได้ลองพยายามแล้วนะคะแต่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยแถมแบบว่าได้พลาดสิ่งที่ดีสุดก็คือตัวของเราออกไปด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ได้กองที่หนึ่งแล้วกันเนาะนะคะกลับหัวทุกใบเลยนะคะเริ่มต้นออกมาได้แบบ กลางๆแล้วกันไม่เชิงว่าไม่ดีนะคะเพราะเราก็ได้หมดใจหรือว่าแบบเบื่อแล้วไม่อยากพยายามกับคนนี้แล้วเนาะก็ไปเริ่มต้นกับคนใหม่แล้วกันนะคะอ่ะ ต่อไปนะคะเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองหรือว่าไพ่สีฟ้าชุดนี้นะคะ ใบแรกนะคะเป็นตัวของเราเนาะตัวแทนของเรานะคะไพ่ของเราเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างสุขุมนะคะเป็นคนควบคุมอารมณ์เก่งมากนะคะมีความเข้าใจค่อนข้างสูงเลยนะคะไพ่ใบนี้คิดว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นผู้ชายที่ได้นะคะหรือถ้าเป็นผู้หญิงที่ได้ใบนี้ก็จะเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างมีนิสัย กึ่งๆผู้ชายแล้วกันไม่ได้ห้าวนะคะแต่ว่ามีความใจเย็นสุขุมควบคุมอารมณ์เก่ง นะคะอันนี้เป็นไพ่ที่คุณสามารถปรับตามอารมณ์เลยคุณเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนนะแต่ว่าไม่เคยแสดงออกมาให้ใครเห็นเลย นะคะทุกอย่างเนี่ยเก็บซ่อนภายใต้แบบ ภาพลักษณ์ที่คุณมีอยู่เลยแต่ว่าในใจเนี่ยรู้สึกนึกคิดเยอะมากนะคะอันนี้ในความสำคัญในความขอขออภัยค่ะในความสัมพันธ์เนาะคนค่อนข้างที่จะ พึงพอใจในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้อยู่แล้วนะคะไม่แน่ใจว่าไพ่ของเขาเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงเนาะแบบชอบคุณไหมนู่นนี่อะไรยังไงนะคะแต่ไพ่ของคุณเนี่ยอารมณ์ตอนนี้คุณคงที่แล้วนะคะมันอาจจะมีแบบน้อยใจบ้างดีใจบ้างแบบงอนนอยอะไรเงี้ยมีหมดทุกอย่างเลยนะคะแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันถูกซ่อนไว้ใน appearance ที่อยู่ข้างในบางทีในใจเนี่ยคุณอาจจะแบบกระโดดเต้นลีลาเฮ้ยดีใจมากเลยเขาตอบแชทแล้วนะคะแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยคุณก็ได้แต่แสดงว่าอืมโอเคนะคะแบบเป็นการขรึมอารมณ์เอาไว้เนาะก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะไม่ได้มีผลเสียกันในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะต่อไปไปดูไพ่ของเขาค่ะอ่าไพ่ของเขาเนี่ยเป็นไพ่ Four of Swords แปลว่าอดีตของเขาเนี่ยเพิ่งผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีมานะคะแล้วก็มาเจอกับตัวคุณเนี่ยที่ค่อนข้างแบบไม่ได้แบบ งองแงงไม่ได้งอแงอารมณ์วุ่นวายคือเป็นอารมณ์แบบความเข้าใจกันซะมากกว่าเนาะตัวเขาอะรู้สึกผ่อนคลายมากๆนะคะที่ได้อยู่กับคุณเนาะเพราะว่าเหมือนอดีตที่เขาเจอมาเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคเลยนะคะเขาจริงๆเนี่ยเขาอยากจะปลีกวิเวกที่จะแบบพักเรื่องราวแบบรักๆใคร่ๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยดันมาเจอคุณพอดีก็แบบเออก็ขอพักใจตรงนี้สักหน่อยละกันนะคะก็ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะอ่ายังไม่ลง commitment นะคะไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเลย อ่าไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยจะเป็นไพ่ The Hierophant อ่า The Hierophant นะคะหรือว่าไพ่สังฆราชนะคะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับอ่า commitment ต่างๆการตั้งสถานะอ่าการเป็นแฟนกันการแต่งงานอะไรก็ตามแต่ที่เป็นข้อผูกมัดนะคะซึ่งในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นเพียงแค่ความสบายใจของกันและกันก่อนแต่ว่ายังไม่สามารถลงสถานะได้นะคะก็แนะนำว่าให้ค่อยๆนะคะต่อไปเรื่อยๆก่อนนะคะค่อยๆแบบคุยกันค่อยๆหยอดกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะมาเองนะคะไพ่สังฆราชเนี่ยจะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างนานหน่อยแต่ว่าแบบถ้าคุณไม่ใจท้อซะก่อนนะคะไพ่สังฆราชจะตอบแทนคุณในตามผลการกระทำที่คุณได้ทำไว้แน่นอนนะคะมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเวรกรรมทำอะไรใครทำอะไรไว้ได้อย่างนั้นนะคะแต่มาเป็นผลการกระทำจากคุณจริงๆถ้าคุณหย่อนอะไรไว้คุณก็จะได้ผลการกระทำนั้นคุณหย่อนต้นรักเอาไว้นะคะมันก็จะปลูกผลออกมาเป็นต้นรักนั่นแหละนะคะความสัมพันธ์นี้ตอนแรกก็ใจเย็นๆก่อนนะอย่าเพิ่งรีบในเรื่องของการลง commitment นะคะเขาอะตัวเขาเนี่ยมีอดีตที่มันไม่ดีเขาผ่านเข้ามาเนาะดังนั้นเนี่ยตัวเราควรจำเป็นที่จะรักษาใจเขาก่อนนะคะพยายามใช้ความเข้าใจของตัวเราความเป็นผู้ใหญ่ความอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะความสุขุมของเราเนี่ยผ่านความสัมพันธ์แล้วก็ความเป็นอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้นะคะเป็นไพ่ที่ดีนะคะแค่แบบอย่าเร่งเวลามันนะคะทุกอย่างมีเวลาของมันนะคะใจเย็นๆหน่อยอ่าอันนี้คือสิ่งที่ไพ่บอกนะคะ ต่อไปค่ะคนที่เลือกไพ่กองที่สามหรือว่าสีชมพูน้ำตาลตัวนี้นะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะอ่ะใบแรกนะคะ Temperance เลยนะคะเป็นตัวไพ่ของตัวคุณเองเนาะเอ่อของเพื่อนๆที่เลือกกองนี้นะคะ Temperance เนี่ยเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงค่ะการหาสมดุลในชีวิตของตัวเองนะคะ Temperance ใบนี้อาจจะหมายถึงกับเพื่อนๆที่มีคนคุยหลายคนก็ได้นะและไม่สามารถเลือกได้ว่าจะเอาคนไหนอ่าคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ดีนะคะพากันสับสนงุนงงวุ่นวายนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือไม่สามารถที่จะเลือกได้นะชีวิตของตัวคุณเนี่ยไม่สมดุลอาจจะเป็นในเรื่องความสัมพันธ์ที่แบบอาจจะมีคนคุยเยอะเลยไม่รู้จะเลือกใครนะคะหรืออีกอันนึงเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการ manage เวลาค่ะเรื่องส่วนตัวของตัวเองเรื่องภาระที่บ้านของตัวเองเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆนานานะคะไม่สามารถ manage ได้ทำให้หาสมดุลไม่เจอค่ะว่าถ้าจะคู่กับคนคนนี้เราควรอยู่จุดไหนในความสัมพันธ์เราควรจะเป็นคนในความลับเราควรจะเปิดเผยความสัมพันธ์หรือว่าเราควรจะทำยังไงกันแน่นะคะเนี่ยเป็นไพ่ Temperance ที่ว่าคุณยังหาสมดุลในชีวิตของตัวเองไม่เจอนะคะว่าไม่รู้ที่จะอยู่จุดไหนเนาะอ่ะไปดูไพ่ของเขาคนนั้นกันนะคะ The Three of Coins นะคะอ่าไพ่ของเขาเนี่ยขึ้นมาว่าเขาก็ค่อนข้างจริงจังในเรื่องความสัมพันธ์นะคะได้มีการวางแผนหากว่าความสัมพันธ์เนี้ย มีการคุยเล่นๆว่าจะไปเดทจะไปกินข้าวหรือไปเที่ยวที่ไหนก็ตามอะค่ะฝั่งนั้นเนี่ยเขาวางแผนจริงๆนะคะเขาไม่ได้พูดออกมาลอยๆเพื่อให้เราวาดฝันเฉยๆเนาะก็นะคะลองเปิดใจละกันเพราะว่า Temperance เนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างหาสมดุลในตัวเองได้ยากนะคะ เขาเรียกว่าอะไรดีความไม่แน่นอนของตัวเราละกันเนาะแต่ทางฝั่งเขาค่ะค่อนข้างมีการวางแผนมาประมาณหนึ่งแล้วนะคะก่อนที่เขาจะไปเดทกับคุณอะไรเงี้ยเขาก็มี เขาเรียกว่าอะไรอะปรึกษาเพื่อนมีการวางแผนมีการเสิร์ชหาข้อมูลนะคะว่าไปทงไปเที่ยวที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยเออเป็นสถานที่เดทที่ดีไหมนะคะก็กำลังสร้างความประทับใจให้กับคุณละกันนะคะดังนั้นก็เชื่อใจเขาหน่อยเนาะลองลงจุดความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเออยืนอยู่ตรงนี้เราสบายใจก็ยืนอยู่ตรงนั้นได้เลยนะคะอ่ะมาดูไพ่ใบที่สามกันว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะคะอ่า The Six of Cups นะคะไพ่เป็นการเกี่ยวกับเรื่องของอดีตความไร้เดียงสาและก็ความปลอดภัยนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงขึ้นมาอาจจะเป็นเพราะว่าตัวของคุณนั่นแหละที่ใจโลเลนะคะ The Temperance ที่กลับหัวเนี่ยเป็นไพ่ที่ หาสมดุลในใจของตัวเองไม่ได้นะคะทำให้ใบสุดท้ายเนี่ยคำเขาเรียกว่าอะไรบทสรุปของความสัมพันธ์เนี้ยนะคะในความสัมพันธ์มันทำให้เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยเซฟไม่ค่อยปลอดภัยแล้วกันนะคะไม่ใช่ว่าสุ่มเสี่ยงแบบว่าจะโดนหลอกหรือว่าอะไรนะคะแต่คิดว่าเป็นเพราะเราน่าจะตัดสินใจไม่ได้ค่ะเพราะว่า Temperance เนี่ย มันคือไพ่ของเหมือนความใจโลเลของเรานะคะไม่รู้อะแต่ความรู้สึกจากไพ่เนี่ยมันมาเหมือนแบบว่าคุณนอกจากคุณคุยกับคนนี้แล้วเนี่ยคุณยังมีคนอื่นๆอีกนะคะที่ทำให้คุณเนี่ยใจโลเลในความสัมพันธ์เนาะ ก็ใบเนี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะมันอาจจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยก็ได้นะคะก็ใช้ใจตัวเองแล้วกันเนาะในการเลือกในการตัดสินใจนะคะใช้ใจความรักเนี่ยมันต้องใช้ความรู้สึกเนาะนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันใช้ logical ไม่ได้นะคะใช้ตรรกะมาพิมามาช่วยไม่ได้นะคะถ้าเราใช้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากเกินไปนะคะมันก็เกิดผลเสียทั้งนั้นนะคะใช้ logic มากเกินไปอีกฝั่งหนึ่งก็อาจใช้ความรู้สึกมากเกินไปฝั่งนั้นก็อึดอัดเหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยทำทุกอย่างให้มันสมดุลให้มันอยู่ประมาณปานกลางพอดีนะคะแล้วค่อยๆตัดสินใจทีละอย่างเนาะไม่จำเป็นต้องรีบสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะเป็นกำลังใจให้ อ่ะต่อไปนะคะเพื่อนๆที่เลือกกองที่สี่นะคะอ่า เพื่อนๆที่เลือกกองที่สี่ก็ดูทรงจะเป็นผู้ชายอีกแล้วนะคะอ่า ไพ่ที่ขึ้นมานะคะเป็นไพ่ราชาถือดาบความสัมพันธ์ตอนนี้คุณดูตึงๆเนาะไม่แน่ใจว่าเล่นตัวหรือว่าอะไรนะคะแต่ว่าคุณรู้สึก คนอยากจะควบคุมความสัมพันธ์ไม่ใช่คำว่าอยากจะสิเหมือนตอนนี้กำลังตึงใส่ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะไม่แน่ใจว่ามีการ เขาเรียกว่าอะไรดี นอยกันหรือว่าไม่พูดคุยกันหรือเปล่าเนาะนะคะก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะรู้สึกเยอะแต่ว่าเป็นคนพูดออกน้อยมากนะคะ พอพูดไปเนี่ยก็จะเป็นคนที่พูดค่อนข้างแรงนะคะ ระวังเรื่องคำพูดของตัวเองดีๆนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันก็อยู่ได้เพราะคำพูดเนาะ บอกหวานกัน บอกรักกันอะไรเงี้ย ทีนี้พอเราไม่พูดหรือว่าเราตึงใส่เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ถ้าเขาเป็นคนคิดมาก ถ้านะ ถ้าเขาเป็นคนคิดมากเนี่ย เขาอาจจะคิดเตลิดไปไกลนะคะ แต่ความสัมพันธ์ที่แบบถ้าคุณจริงจังกับเขาแล้วอะไรเงี้ย เออ คุณก็ดูจริงจังกับเขาประมาณนึงนะ แต่ว่าขึ้นอยู่ว่าตัวคุณได้แบบสื่อสารออกไปได้มากน้อยเพียงใด และอีกฝั่งเนี่ยเขารับรู้ได้มากน้อยเพียงใดนะคะ ซึ่งแต่ละคนมีความรับรู้ที่ไม่เหมือนกันนะ บางคนก็คือต้องบอกให้ชัดเจนก่อนถึงจะเข้าใจนะคะ บางคนก็คือแบบ เอ้ย ฉันเข้าใจอยู่แล้วว่าแบบ เออ คือทำการแสดงแค่นี้คือเธอชอบเรานะคะ อ่ะ ในดูซิไพ่ของเขาขึ้นเป็น Chariot นะคะ อ่า ตัวเขาเนี่ยก็พร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคเนาะ พร้อมที่จะสู้นะคะ แล้วก็เดินทางไปกับคุณเสมอนะคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ แม้ว่าจะรู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความเข้ากันไม่ได้อยู่บ้าง นิสัยบางอย่างที่มันปรับกันไม่ได้ ก็พยายามปรับเข้าหาตัวคุณนะคะ ไพ่ Chariot เป็นไพ่ใหญ่ เขาเป็นคนที่มุทะลุมากเลยนะคะ อ่า เป็นยอดนักสู้แล้วกัน ก็ไม่งั้นก็จะอยู่กับคุณไม่ได้อะเนาะนะคะ ทีนี้ในเรื่องความสัมพันธ์ค่ะ มันเป็นเหมือนไพ่นักสู้สองคนมาเจอกันเนาะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องระวังเรื่องคำพูดนิดนึงนะคะ เหมือน จากความรู้สึกไพ่ทั้งคู่ที่ขึ้นมาค่ะ ฝั่งหนึ่งแรงปุ๊บ อีกฝั่งหนึ่งก็พร้อมที่จะแรงกลับเหมือนกัน อารมณ์เหมือน น้ำกับ น้ำกับลมแล้วกัน อ่า ไม่ใช่น้ำกับไฟนะคะ น้ำกับไฟมันเป็นขั้วตรงข้ามเนาะ อันนี้เป็นน้ำกับลมนะคะ ทำไมถึงเป็นน้ำกับลมนะคะ เพราะว่า เอ่อ จากความรู้สึกอะค่ะ ยิ่งลมซัดแรงเท่าไหร่นะคะ น้ำก็ยิ่งซัดแรงเท่านั้นนะคะ มันเป็นแรงที่แปรผันตามกันเนาะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเรา ต้องการที่จะสื่อสารอะไรออกไปตรงๆอะไรเงี้ยค่ะ พยายามใช้คำพูดที่มันเหมาะสมเนาะนะคะ เพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยอาจจะเกิดความเข้าใจผิดได้นะคะ แต่ว่าคือไพ่เนี่ยขึ้นมาแบบยอดนักสู้ทั้งคู่เลย ทั้ง Chariot ทั้ง King of Swords นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวคุณอ่ะเป็นคนปากแข็งละกัน แสดงออกไม่ค่อยเก่ง แต่คือรู้สึกเนี่ยรู้สึกเยอะนะคะ แต่ไม่ค่อยแสดงออก ส่วนตัวอีกฝ่ายนึงเนี่ยเขาก็ยอดนักสู้ตรงที่ว่า เออแบบ แกก็แกก็พูดมาสิวะ เออ อะไรเงี้ย เขาก็เหมือนพยายามตื้อ พยายามแบบว่า ไม่ได้ตื้อแบบอ้อนนะ แต่ก็คือรู้แหละว่าไอ้ทำสิ่งเนี้ย อ่า มันคือการที่คุณกำลังพยายามสื่อสารความรักกับเขา แต่เขาก็จะพยายามทำเป็นแบบ ไม่รู้ไหนพูดให้ฟังหน่อย อะไรเงี้ย เออ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ไพ่สุดท้ายความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ The Two of Coins กลับหัวนะคะ ปกติเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยมันดูเหมือนจะไม่แน่นอนนะคะ ไพ่ Two of Coins เนี่ยเป็นไพ่สองเหรียญที่เป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่มันเปลี่ยนแปลงกันได้ตลอดเวลา มีอารมณ์ขึ้นมีอารมณ์ลงกันได้ตลอดเวลา อันนี้ให้ระวังนะคะ เพราะว่ามันเป็นได้ทั้งสองความหมาย ถ้ามันไม่ดีขึ้นมันจะลงเหวทันที แต่ในความสัมพันธ์ของ Two of Coins ที่มันกลับหัวเนาะ ความสัมพันธ์ตรงครั้งนี้ค่ะ ถ้า ถ้ายังแรงใส่กันอยู่ ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ ความเข้าใจผิดหรืออะไรต่างๆ อารมณ์อ่าเช่นอารมณ์ต่างๆเนาะมันจะแรงขึ้นเช่นกันนะคะแต่ทางกลับกันค่ะ ถ้าคุณปรับความเข้าใจกันทั้งคู่ เราลดความแรงกันนะคะ ให้มันนิ่ง ความสัมพันธ์มันก็จะดีขึ้นทั้งคู่เลย นะคะ ค่อยๆระวังเรื่องของคำพูดนะคะ ตัวคุณเนี่ยสำคัญมากนะคะ ระวังเรื่องปากนิดนึงนะคะ อาจจะพูดอะไรที่แรงไปและอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดและจะกระทบกระทั่งกันได้เนาะนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ทั้งสี่กองเนาะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝั่งทุกฝ่ายนะคะ ขอให้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนนะคะ แล้วก็อวยพรให้ทุกคนเป็นวันที่ดีนะคะ ขอบคุณค่ะ